เราเคยต้องไปเฝ้าบ้านเก่าของญาติที่ทิ้งร้างมานานหลายปี บ้านหลังนั้นทั้งมืดและเงียบจนน่าขนลุก โดยเฉพาะห้องเก็บของเล็กๆ ที่เจ้าของเก่ากำชับนักหนาว่าห้ามเปิดเด็ดขาด คืนนั้นฝนตกหนัก ไฟดับทั้งหมู่บ้าน เหลือเพียงแสงจันทร์หลอดผ่านหน้าต่าง เรานอนไม่หลับ อยู่ๆ ก็ได้ยินเสียงแกร้ง แกร้งเบาๆ ดังมาจากห้องนั้น เป็นเสียงกระดิ่งโบราณที่คุ้นเคย แต่ไม่รู้มาจากไหน ใจเต้นรัว เราลุกขึ้นเดินไปที่ประตูห้องเก็บของที่ปิดตาย มันควรจะว่างเปล่าไร้สิ่งใด เสียงกระดิ่งหยุดลงทันทีที่เราไปถึงหน้าประตู ความกลัวปนความสงสัยทำให้เราเอื้อมมือเปิดประตูช้าๆ ห้องนั้นมืดสนิทมองไม่เห็นอะไรเลย พอเราถอยเท้าจะก้าวออก เสียงกระดิ่งก็ดังขึ้นอีกครั้ง ดังอยู่ข้างหลังเรา ตรงกลางห้องที่ว่างเปล่า เราสะดุ้งสุดตัว หันขวับกลับไป แต่ไม่มีอะไรนอกจากความมืด เราไม่เคยกล้ากลับไปที่ห้องนั้นอีกเลย ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง